พร้อมแล้วดนตรีจะมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7และ8อย่าลืมท่ายังไงต่อขอ อ่ะนับจังหวะเพลงนะ5 6 7 8 ไป1 2 3และ4 5 6 7 8 1 2 3 7 4 5 6 7 8พอเลยพอก่อนเลย โอ้ย
นี่นายขำอะไรเนี่ย ลองขึ้นไปแสดงเองบ้างไหม
เออ <laughs> ไม่เอาขอโทษนะ
พี่ แย่มากปะ
จะเอาแบบรักษาน้ำใจหรือไม่รักษาน้ำใจล่ะจ๊ะ
ขอแบบตรงๆอะ
ตรงๆใช่ไหม ห่วยแตกไม่ได้เรื่องน่าสมเพชคนพิการจะเต้นดีกว่าถ้าให้เลือกระหว่างกินขี้กับดูโชว์เมื่อกี้นะ ที่รักเตรียมน้ำยาบ้วนปากให้ฉันหน่อย
พี่ปี
ก็ดูพี่แกสิ
ก็โอเคพอ
โอเคนะมาอัดเริ่ม inner นะหนูปล่อยออกมาเอาเถอะเตรียมตัว
โอเค
เตรียม lip sync นะ มา
ได้ยินไหมเสียงเต้นข้างในหัวใจที่เราจะรู้
ปากชัดๆกลัว กลัว เต้น
ยิ่งมีเพลงบรรเลงขึ้นมา
รูปแล้ว hit note ไปเลยนะ lip sync ปากชัดๆนะพร้อมนะมาอ่ะเริ่ม
ได้ยินไหมเสียงเต้นข้างในหัวใจที่เราจะรู้
ว้าย
ทำไมอ่ะ มันไม่ได้เลยเหรอ
นี่ อ่ะมึงดูค่ะ หนู ตอนหนู lip sync อ่ะขยับตัวแวบตา หนูมันง่อยมากหนูค่ะหนูจะเป็นนางโชว์นะคะหนูปากหนูไม่ได้ท่าหนูไม่เลิศ inner หนูไม่มีเวลาหนูเต้นหนูทำทุกอย่างเนี่ย inner หนูต้องเหมือนดีว่าหนูต้องปล่อยมันออกมาเข้าใจไหมคะหนูจะเป็นตัวเล็กกลางเวทีใครจะมองหนูคะนี่เห็นไหม มึงก็ตัวใหญ่อยู่นะ ให้ใหญ่แบบอย่างนี้เลยเข้าใจไหม
ได้
ยังไงล่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ หนูรู้ไม่มีความมั่นใจไม่ได้ไม่อะไรเลยทำไงดีพรุ่งนี้จะออดิชั่นอยู่แล้วอ่ะ
นักแสดงคาบาเร่เนี่ยมันจะต้องมอบรอยยิ้มส่งความสุขให้กับผู้ชมจะมาเดินเก๊กๆกังๆเป็นนกกระยางขาเป๋แบบนี้ไม่ได้นะปราบ
แล้วมึงจะให้กูแก้ยังไงคนอื่นเขาเป็นกันมาตลอดชีวิตแต่กูเพิ่งจะหัดเป็นกระเทยได้กี่วันเองอะ
พี่ปราบ พี่อย่าเพิ่งท้อดิ
คือป้าดูแล้วนะป้าว่าปัญหาของหนูอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่การ lip sync อะไรหรอก มันอยู่ที่ inner ข้างในของหนูค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเพศสภาพเลยปราบให้โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองกำลังแสดงไม่ต้องมาคิดว่าอุ๊ยฉันต้องทำตัวให้อ่อนแอนขยับยังไงให้ดูสาวจะก้าวยังไงให้ดูตุ๊ด
หนูจะมาเป็นกระเทย introvert มันไม่ได้เข้าใจไหมเราจะต้องกล้านางโชว์เก่งๆอ่ะเขาจะต้องดึงแสงมาอยู่ที่ตัวเองไม่ว่าเขาจะอยู่จุดไหนของเวที
จงเชื่อในสิ่งที่ทำเขาไว้ inner to outer นะเข้าใจไหม
เฮ้ยนี่พี่ปัดแล้ว พี่มีเรื่องอะไรบ้างไหมในชีวิตพี่อะที่พี่ต้องตั้งใจทำสิ่งนั้นแบบสิ่งเดียวไปเลยอะ มีปะ
กูอยู่บนจักรยาน เวลาจะเล่นท่าอะไรจะต้องโฟกัสมากๆไม่งั้นจะล้มได้
หนูเคยทำอะไรแนวนี้มาก่อนไหมพวกแนวแบบเต้นกินรำกินอะไรอย่างเงี้ย
เคย หนูเคยไปเต้นในเล้า